สวัสดีพี่น้องสวัสดีท่านครับผมมาพบพอครับแก้ว Joykinju กินหลายกินบตโยพี่อีกคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมคือกำลังใจจากพี่จากน้องเบิร์ดทุกหม่องทุกบอลว่าจะเป็นทางไกลทางไกลฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศทั่วโลกที่ติดตามรับชมแก้วอยู่ณขณะนี้เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มีแนวอยู่ให้กินมาฝากพี่ตอนน้องอีกคือเก่าพี่น้อง คือได้พี่น้อง ตำบักหุ่งพี่น้อง อู้ยตำบักหุ่ง แจ่มกับผักขะแยงกับผักสลัดหน่อยพี่น้อง กับแคบหมูนี่เลยพี่น้อง แคบหมูกรอบๆเนาะแล้วก็มีไก่ย่างพี่น้อง ไก่ย่างหนังกรอบหนึ่งใหม่เนาะพี่น้องนะมาพี่น้องมาโอ้หลายอย่างมาแซ่บๆแก้วมาหาแก้วกินสกปรกแม่มหาแก้วว่าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายหลายพี่น้องอย่างไรก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับแก้วน้ำเนาะพี่น้องเนาะนะ ไปพี่น้องมาขาดบ่ได้คือนี่เลย ข้าวเหนียวพี่น้องมาตัวจัดตัวจัดพี่น้อง น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ยมา คุยคำใหญ่ๆเลย อืม เปลือก อืม เสียงก็สิ นี่เสียงรบกวนจังหวะพี่น้อง อืม เต็มถาดเลยกินไปบนนอกมาเลย ผมน้อง เตรียมไปพักขะแยง หอมๆ มามาลองมา แซ่บๆเหมือนกันครับ อืม อืมแต่กรอบเลย สุดๆ อืม อืม บ่เผ็ดปานใดก็ อือหือ กรอบสนั่นเลยเนาะ <laughs> คุณลองนะ อืม บ่ได้เอาบรรยากาศ ธรรมชาติมาฝากพี่ตอนน้องจ้าเกิดน้องฝนตกตรงนี้ ถ่ายทางนอกบ่ได้ ก็บ่มีเวลานำแน่เนาะ ว่าแก้วเขา เฮ็ดงานเนาะเฮ็ดงานอ่า เฮ็ดงานสิบ เฮ็ดงานสิบโมงเช้าพี่น้องสิบโมงเช้าเลิกก็ประมาณสี่ทุ่ม ก็จะให้ให้เป็นอุปสรรคมาจักหน่อย ในการถ่ายคลิปพี่น้อง ถ้าอยู่ห้องเว้าเสียงดังก็บ่ได้เด้อเพราะว่า ข้างหลังนี่ก็ห้องนี่ก็ห้องพี่น้อง รบกวนเพิ่นอยู่นะ บอก หนังกรอบ เอาผักขะแยงใส่ หอมครับหอมเข้ากันให้ ต้องลองกินเบิ่งกันหน่อยนะ ผักขะแยงกับตำบักหุ่งนี่โอ้หอมเข้ากัน เสียอย่างเดียวบ่ได้กินทงหน้าพี่น้อง อืม อืม กรอบตัวใน ไก่ย่างกับบัวลายใหม่เดียวก็ดีอิ่มเดียว อืม อยากจัดแซลมอนอยู่จักมืออยู่พี่น้อง ตำแซลมอนคือสิคักเนาะ ตำแซลมอน ใส่น้ำปลาร้าโอ้คือสิสุดยอดพี่น้องอยากจัดอยู่จักมือเนาะ อืม กรอบสนั่น มีข้าวตอนปลาร้า อืม พอดีกินบ่เผ็ดหลายมื้อโอ้ทุกมื้อนี่เผ็ด อืม อืมกรอบสุดยอดเลย แซ่บครับ จั่งใดขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเนาะที่ติดตามรับชมให้กำลังใจเนาะ ก็จะเป็น ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศด้วยพี่น้องเด้อนะครับฝากพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กับแกนำ อืม ไก่ย่าง อืม โอ้อยากอยู่เลยจ้ะน้อง <laughs> ตึงเลย นัวน้ำปลาร้าครับพี่น้อง แต่บ่กล้าซด อืม เพราะว่าอย่างสิ มันเดึกพี่น้อง เราสิลำบากตอนนอน อืม จุดไปก็ลืมพี่น้อง เฮ้ยอิ่มแล้วพี่น้องพอดีอิ่มเลยเบิดเกลี้ยงเลยแซ่บคักเนาะ อ่ะอ่ะ สุดยอด สวัสดีเลยอ่ะฝากพี่น้องไว้เนาะ มากดไลค์ถูกใจกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้พลาดคลิปใหม่เป็นกำลังใจกับแก้วนำหากแก้วกินสกปรกของน้ำหากแก้วว่าบทสุภาพจะในต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายได้พี่น้อง คลิปนี้ขอไป ล้างถาดก่อนพี่น้องสบายดีสวัสดีครับ